ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
นะ
พี่เก่ง
มันฝากหิ้วนะ
วอแหวนสามเก้าสองหมดแล้วค่ะ
หมดเอาไปเถอะ
น่ารักมากเชื่อเถอะ
มันฝากคุณบุ๋มหิ้วมาให้
โค้ดนะ
จริง
ขอเขียนออกไปอย่างนี้ได้ปะ
สวยมาก
ไหน อันนี้รุ่น
โค้ดเนาะ
ต่อเลย
แต่เดี๋ยวเขาต้องแกะพลาสติกอยู่ดีปะ
เขาจะชอบทำแบบกว้างๆเนาะต่อให้
อ๋อ
มีสองมีสองอันนะ
ใบได้แค่ไหนใช่ไหม
สักอันแป๊บหนึ่ง
ข้างในของเขาจะลึกเนาะ
มีอันนี้ด้วย
กระเป๋าโค้ดเนี่ย
สี่สามเจ็ดอ๋อตัวรัดใช่ป่ะ
ดูดิ ความกว้างความลึก
ใช่
มันรู้สึกมีสามสีป่ะเออหรือสองสี
อ่ะ ใครยังไม่จุใจกับเสื้อยืดเอาอีกสักลายหนึ่ง
มีสองมีสองสี
โอเค
สีละใบจ้ะ
โอเคมีดำกับเงิน
น้องแมว
เพราะว่าอีกอันหนึ่งหนู
อืม
ใครเป็นทาส
แจกไง
เอาเออ
แมว ไม่ต้องทาสแมวก็ใส่ได้เพราะน้อง
เอาพวงกุญแจ
จริงๆ
น่ารัก
คุณพวง
เพราะ
มากดูดิ
กุญแจห้อยมันไหมหมดไหมคุณบุ๋ม
น้องน่ารักเกิน
หนู
อ่ะ
ยัง
ร้อยเก้าสิบบาทนะคะจอจานยี่สิบสี่ จอจานยี่สิบสี่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทอกได้ถึงสี่สิบสี่อกได้ถึงสี่สิบสี่รหัสจอจานยี่สิบสี่
มันมาสูงเนาะ
ฮะ
จอจานสองสี่นะคะจอจานสองสี่
อืม มันตัวมันรุ่นใหม่เนี่ยเนี่ย
พิมพ์ได้เลยจ้า
สี่ห้าเก้าเก้าได้แล้วแหละ
สิบสี่หมดแล้วค่ะ
ได้แค่นั้นแหละ
หมดแล้วค่ะ
น้อยเนาะ
อืม
ได้น้อยเกินแก ฮะสี่หก
ไม่ว่าแล้วแต่หนู
สี่ห้าเก้าเก้าไป ฉันได้มาแพงเพราะว่ามันเป็นรุ่นใหม่แก
เมื่อกี้รหัสเลยนะ ตัวรัดกับตัวรัดเบอร์อะไรนะ สี่อะไร
มีสีมีสองสีนะคะ
สี่สามหนึ่ง
ได้แค่สี่พันห้าเก้าเก้าถ้าใครจะเอานะ
สวยมาก ตัวนี้นิ่มนะน่ะ
ใช่แล้วน่ารักมาก
พี่จุ๋มมีปะ
ไม่มีคนละแบบ
รุ่นใหม่
อ๋ออันนี้รุ่นใหม่อีกแล้วเหรอ
กันอันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดอืม
นี่คือรุ่นใหม่ของเขาล่าสุด
รหัสอะไรนะลูกถูกไหมขอดูรหัสหน่อย
หูยน่ารักอ่ะ
มีสองอัน
ใช่ไหม
เออน่ารักจังอ่ะอุ้ยสี
สี่สามแปดกับสี่อันนั้นอันนั้นรหัสอะไรอ่ะสี่สามแปดสี่สามเจ็ด
โฮโลแกรม เขาเรียกโฮโลแกรม อุ้ยสีโฮโลแกรมหลวยมาก
ฉันเก็บสีโรสโกไว้
สี่สามสี่สามเจ็ดสาม
มีสองสี ใส่ของได้เยอะมาก
สีดำสวยมากนะ
จุก
แล้วข้างในเขาดูดิ ยังไงขวัญ
ทุกคนมัน มันแบบ
แล้วสีฟ้าข้างในก็น่ารักไอ้ยสีสีดำดูดิข้างในเป็นสีฟ้า
มันเป็นเกาเหรอเนาะ
อืม
ยังไงมันก็คือเป็นเกานะ
เออ
แล้วตรงเนี้ยใส่ขวดน้ำได้เขาเริ่มดีไซน์ออกมาเยอะมากแล้วมันก็ออกมาเป็นที่คาดองคาดอกมาเพิ่มอีกเยอะมากตอนนี้
คารินรุ่นใหม่นะ
ตัวนี้รุ่นใหม่นะคะไม่ใช่ตัวเบบี้นะคะแล้วดู ดูที่ดูดูซิปเขา นี่นะพกใช้งานดีมากราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า
เอาอีก
อ๋ออะไรกัน
ได้น้อยมากสี่พัน
ได้
ได้น้อย
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า แม่หนูได้แค่นี้
มันฝากซื้อนะ
สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสีนี้นะคะสีนี้นะโฮโลแกรมอันนี้จะเป็นวอลแหวนสี่สามแปดนะคะวอลแหวนสี่สามแปดถ้าเป็นสีดำนะคะถ้าเป็นสีดำจะเป็นรหัสคือวอลแหวนสี่สามเจ็ด สีดำวอลแหวนสี่สามเจ็ดนะคะสีนี้จะเป็นวอลแหวนสี่สามแปดน่ารักมาก
โนโน
คาริน
เอาเหอะทุกคนจริงๆ
อันนี้มันครึ่งอยู่แล้วไง
สี่สาม
ถูกมาก ถูกแบบ
สี่สามแปดหมด
สี่สามแปดหมด
อืม
แปดหมดแล้วค่ะ
เหลือแต่สี่สามเจ็ดค่ะ
อุ้ยสีดำก็น่ารักนะวอแหวน
ถูกแบบสุดๆเลย
เหลือแต่สี่สามเจ็ดค่ะ
สี่สามเจ็ด
มี
สีดำแทนที่จะหมดก่อนเนาะ
มัน มันปรับได้นะมันปรับได้นะคะมันจะเอาสั้นเอายาวได้นะสี
reset อ่ะนะ
ไม่พอแล้วค่ะ
ดำนะใครเอาพิมพ์ได้เลยวอลแหวนสี่สามเจ็ด
อย่างเดียวพอ
เนี่ยแต่ง
พอแล้วพี่เก่ง
นะคะ
ตัวแบบเนี้ยก็คือชิคแล้วอะ
เอ้า
มีแค่นี้ติดอยู่บนรถนานมาก
แล้วเวลาหยิบของเธอดูดิ
ซิปเขาดีมากเลยเนาะ
ของก่อนนะ
นึกได้
จริงๆวอแหวนสี่สามเจ็ดนะคะอันนี้นะเอ้ย
โอ้
ซิปเดินมาก
สี่สามแปดสี่สามเจ็ด
สี่สามเจ็ดเนี่ย
วอแหวนสี่สามเจ็ดนะคะอันนี้นะวอแหวนสี่สามเจ็ด
แล้วนี่ลึกนะ น้ำหอมขวดยาวมากดูดิ
ทุกคน
กระเป๋ายี่ห้ออะไรคะ
คารินรุ่นใหม่ค่ะ
เวลา F ต้อง F หน้าไลฟ์นะคะ
เอา
F หน้าไลฟ์น
ทุกคน
กระเป๋า
ะ
รุ่นใหม่นะจ๊ะ
คารินรุ่นใหม่ค่ะ
วอแหวนสี่สามเจ็ดหมด
สี่สามเจ็ด
สี่สาม
น้องหมด
หมด
หมดจ้ะ
ค่ะ
เจ็ดหมดค่ะ
เลิศ
เอาไป
ต่อเลย
อ่ะ ที่คาดผมนะคะที่คาดผมตามคำเรียกร้อง
เนียน เย้ ทำงานขายของก่อนนะ
ตามคำเรียกร้องนะคะได้เพิ่มมาอีกห้าอันนะคะรหัส
ไอ้นะ
น่าร
เอ้ย
ขายขัอง
ก
ราคาสองร้อยห้าสิบบาทต้องบอกก่อนว่า
ก่อน
เอฟ หนึ่ง เหมือนได้ถึงสองพอได้ทั้งกระต่ายและได้ทั้งน้องไก่อันนี้ไปนะคะขอไข่ขอไข่หนึ่งศูนย์หก สองร้อยห้าสิบบาท ขอไข่ขอไข่หนึ่งศูนย์หกนะคะ ต้องพิมพ์ขอไข่สองตัวนะคะแล้วก็หนึ่งศูนย์หกนะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
หมดแล้วแบบ
เราต้องปรับ
ได้เพิ่มมาอีกแค่ห้าอันน้องน่ารักมากแล้วมันไม่บีบหัวไม่บีบตรงเนี้ย
น่ารักจริงอันนี้เหมือนได้สอง
จริงๆคุ้มมากสองร้อยห้าสิบ
หนึ่งสองเอาเขาปะ
น้องน่ารักสะบัด พิมพ์ได้เลยนะคะขอไข่ขอไข่หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งสี่เก้าศูนย์
คาดไว้ดีกว่า มี มีน้ำ
ลองชอมไม่มีค่ะวันนี้ แค่แบรนด์สี่สิบห้ายังมีค่ะ
ขวัญ
อะไร
อันนี้ยังไม่หมดเหรอ
ขอไข่
รอวิเวียน
วิเวียนรอ
ขอไข่ขอไข่หนึ่งศูนย์หกนะคะอันนี้
รอเลยค่ะ
อันนี้ขอไข่ขอไข่หนึ่งศูนย์หกนะคะใครจะรับพิมพ์ได้เลยนะคะ
วิเวียนก็ซื้อให้หมดนะ
ส่วนเซตนี้
เดี๋ยวทำราคาก่อน
เซตนี้มันมาเป็นแบบนี้นะคะมันเป็นเหมือนกระเป๋า มันเป็นเหมือนกระเป๋าของ Dior ดึงขึ้นมาจะเป็นเซตน้ำหอมสามอันแบบนี้
มันไม่เม้นหาย
ม
จึ้งีเนาะ
มิส Dior Sauvage แล้วก็ J'adore นะคะคือตัวขายดีเลยตัวขายดีของเขาเลยมีปัดแก้มมีค่ะ
เก่ง หนึ่งสี่เท่าไหร่นะ
หนึ่งสี่เก้าศูนย์
นี่น้ำหอม
หนึ่งสี่เก้าศูนย์
หนึ่ง
รหัสอะไรนะ
พันสี่ร้อยเก้าสิบ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ